บ้านสวนผักหวานยามบ่ายสวัสดีหนูมินจ้าพูดอะพูดอะพูดอะลูกหลานเข้ามาแล้วพู มาจ้าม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 า <laughs> เชิญค่ะ เข้ามาป้าที่ปิดประตูให้แน่ ลักกี้ให้มินเข้ามินรัก นั่นนั่นหนีบคอหนีบคอ
ลักกี้
จะทำอะไรอยู่บ้าน คือพวกเขาพังเนี่ย
ย่ามันเขานะ
มอมมอมอ้าแบทแมนสิเบิด มอมมอมเหลือเกิน
หมา
ไปเข้าบ้านลูก ไม่ใส่เสือป่าวะสวยวะโอ้ยป่าคือใส่มาสกิน
ตรวจไหมเนี่ยตรวจไหมเนี่ยน้ำลาย
ป่าคือใส่ได้ปะบนหนาเซนว่าป่าใส่เสือตัวนี้ได้
ไม่อยากเชื่อว่าใส่ได้นะ
อ่ะจริงๆป่าใส่ไปเที่ยวอันพับ
ไม่ได้เลยหนูวัดดูแล้วแหละอ้วนเกิน
จะจะให้เบิ้ง
ไม่เชื่อ กับกล้องให้เขาดูหน้าว่าดูความผอมดูดูน้ำหนักว่าทัดก่อนดิ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงหนูอยากรู้
มาลูกลูกหลานเขาบอกจะคอยว่าคอยอ้วนน้ำหนักป่าลงต่างหากกิโลหกกิโลหาว่าไปทุกขีบเด้อ
โอ้ สงสัยน่าจะเกินล้านแล้วมั้ง
เราจะกินข้างล่างข้างบน ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวแม่ไปต้มมาม่าก่อน
จอน
ก็เมื่อคืนถึงเทิง
เอากินมาม่าไงอยากกินมาม่า
มกเขียน ลูกไก่สะ
กินและบะ
ถ้าได้กินข้าวแรงสิไปกินข้าวแรง
ป้าคือไปกินที่เธอสรุปป้ายังไม่ได้กิน ไป
ป้ามินปากที่ใส่ได้เสือเลย
เลือกเอง
นั่นนั่น อีนั่นคือสวยฮะ
ป้าคือไปกินข้างบนไปกินหมกเขียดยายด้วยปะ